โอ้ยเบิ่งพี่น้องของแท้พุ่นน่ะ โอ้ย
รัวรัวเอา
เบิ่งดูครับพี่น้องเพียเฮาพี่น้อง อือ
ข้างนอกคนนึง
สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมากินซอยจุ๊นะครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้องัวขาแล้วไม่ไหมนะครับ
เพี้ยอ้ายนั่นเพี้ยบ่แม่นเนื้อ
เพีย เพียสดๆครับ ของแท้ครับของแท้นี่ครับ
มีดีอยู่บ่
ดีของแท้ครับพี่น้องนี่
มีดีซ้ำนี่บ่ดิ
มาจากหมู่ <laughs> มื้อนี้มาครับอ่าฝากคามวิเชียรอุไรนะครับพี่น้องครับมื้อนี้
โอ้
นักร้องดังครับพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดก้อยสู่กินให้พี่น้องมื้อนี้
คือถ่าย คือถ่ายเบื้องหลังแต่ว่าครับ คือถ่ายเบื้องหลังแต่ว่าครับ
มื้อนี้อยู่บ้านอ่าพ่อนาวาพารวยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเป็นเชฟเองนะครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ไปแมงซ้อนบ่อ้าย
บ่ครับมื้อนี้บ่ไปเมืองซ้อน <laughs>
ฝนตกฟ้าห้องดิ
พ่อนาวาเพิ่นเป็นคนดังนะพี่น้องมื้อนี้ ดังไฟครับดังไฟ <laughs> คนดังเลยมื้อนี้ ดังไฟ
ไปนะ
เป็นจังไดเป็นจังไดก่ออากาศมื้อนี้
โอ้บรรยากาศนี่
อากาศดีบ่มื้อนี้
เป่าเตาอุ่นกันนะเป่าเตา
นี่ครับพี่น้องครับ
น้องหอมมาห้วยน้อง
กำลังจัดใส่จานนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวมา
เชฟกระทะเหล็กเฮา เฮ้ยบุ้งแม่เจียวเฮาไหม
เดี๋ยวนี่
เนื้อดิ
อ่ะไข่ใส่นะ ไข่ไข่
โอ้
เสือดิเนี่ยเสือดินี่
เสือมันบ่มันไม่เนื้อง่วนบ่นี่
เนื้อเสือพร้อมเนี่ย
เดี๋ยว
เนื้อเสือก็มี
เดี๋ยวเอาดิมาให้ก่อน
มาครับพี่น้องครับมาแซ่บๆด้วยกันนะครับเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องผู้บ่กินดิบนะครับพี่น้องครับ เมนูเด็ดครับมื้อนี้ มีแนวจวดพร้อมเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้
บังตุ้ย
ผักกาดเฮามีเนาะผักกาดเฮาเนาะ โอ้ยเขียงสามเหลี่ยมนี่พี่น้องมัน
วันนั้นว่าว่าจวด
โอ้ยเบิ่งพี่น้องของแท้พุ่นน่ะโอ้ย
รัวรัวเอา
เบิ่งดูครับพี่น้องเพียเฮาพี่น้องเอ้ย
แปดดีนมนัวพี่น้องเลย
มื้อนี้บ่ได้บ่ได้ไปไต่แมงซ้อนนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กินอยู่บ้านครับพี่น้อง บูหอมสิอีกหอมสิอีก
อืมก็เดี๋ยว ก็หนูให้ก่อน
เอาครับพี่น้องครับคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับพี่น้องฝากข้ามเพิ่นจัดให้นะครับพี่น้อง
โอ้โห
บูเป็นจังไดเป็นจังไดเฮ็ดหน้าแสดงกันนะเฮ็ดหน้าแสดงกันนะเฮ็ดหน้าแสดงครับคมตายบ่เอาเรื่องครับพี่น้องเจอพี่เฮากัดก้นดูดเป็นแน่นอนนี่เนาะ
พี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง
ของแท้ครับพี่น้องของแท้
เออเขาเศร้าเขาบ้ายบอก
มาครับพี่น้องพอนะว่าเพิ่นจัดให้พี่น้องครับนี่คำใหญ่ๆนะครับ
ว่าสิชวนมากินจุนะ
เออตับใส่น้ำตับใส่น้ำ
เอาเอาเอาเขาเว้นกับเขาเว้นขนาดราชการโน้ตเอา <laughs> เคท่านเคเค
บู
เนาะ
ย
ไม่ต้องมามาดู
เป็นยังไงครับนี่เป็นยังไง
อืม
ครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับเบ้อยำนิ่มขนาด <laughs>
ลำบากต่อไปบ่อยากให้ไปกู้นั่นกู้นี่มาเด้อแล้วอะ
เสือสุกแล้วพี่น้องย่างเสือสุกแล้วครับพี่น้องครับ
ก็ดีเลยเด้แม่น
นี่นี่ครับ เมนูเสือร้องไห้นะครับพี่น้องสุกแล้วไม่ไหมครับเอาครับไม่ไงเพื่อพี่เพื่อน้องกันนะพอนะว่าข้ารวย
เอ อบ่นะว่าว่ารวย
เออ
ตกลงเสือให้เนื้องัวนี่ <laughs> เน้
เนี่ยเสือเรือเสือแต่คนกิน
อ คำเข่าครับคำเข่าสังเกตคำเข่าโอ้
โบ ย
เออฟัง
ไหลใส่ไหลใส่
เฮ็ดหน้ายังก่อนเฮ็ดหน้ายังก่อน
เฮ็ดหน้าแสดงเฮ็ดหน้าแสดง
ไปอยู่นี่
โอ้บ่สู้น้ำใสใจจริง สารคามน้ำบ่ต้อง
เมาหลาบเมาหลาบเมาตกเถียง
เอาดึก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 
เออ
แซ่บแซ่บ
อืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องพี่น้อง
โอ้แซ่บแซ่บว่าซั่น โอ้ย
โอ้โห
โอ้บุยใส่เลยว่ะอ่ะจะคำก่อนนะครับ
บ่
เรื่องว่าเนี่ย
ฮะ
มันเบิดแล้วนี่
เออให้น้องน้อยเพิ่นยังออกมาเด้อเอาเนื้อย่างมาให้เด้อ
นับครับผัก ผักครับ สลัดบ้านปลูกเองแจ่วขมเพีย สดเข้าไปคำใหญ่ๆ
เบยหน้าตาแสดงหน้าแสดงมือคักนั่นเป็นยังไงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม subscribe นำด้วยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้อง เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ